เรามาตามข่าวสารของซาดิโอมาเน่กันหน่อยนะครับ ตอนนี้มีข่าวว่าเชลซีได้เห็นช่องทางการดึงมาเน่กลับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าเชลซีได้วางแผนดึงตัวซาดิโอมาเน่ครับกองหน้าทีมชาติเซเนกัลมาจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ ในรายละเอียดบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับมาเน่เป็นคนแรกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ จึงพร้อมยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจให้กับบาเยิร์นพิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้แถมตอนนี้ซาดิโอมาเน่เองก็พร้อมและต้องการกลับมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งเหมือนกันนะครับหลังเกิดปัญหาทะเลาะวิวาทกับเลรอยซาเน่และชกหน้าเขาไปหนึ่งทีนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่มันเดือดดาลมากๆเลยตอนนั้นนะครับก่อนหน้านี้ครับนักข่าวอย่างฟลอเรียนเพเทนเบิร์กครับนักข่าวคนเยอรมันก็บอกว่ามาเน่กำลังเจออนาคตที่ไม่แน่นอนแล้วและอาจจะลาบาเยิร์นหลังจบฤดูกาลนี้แม้เพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วก็ตาม สำหรับมาเน่เนี่ยย้ายมาจากลิเวอร์พูลครับมาอยู่กับบาเยิร์นเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วค่าตัว32ล้านยูโรที่อาจจะเพิ่มเป็น41ล้านยูโรครับเซ็นสัญญา3ปีในถิ่นอาริอันส์อารีนาจนถึงปี 2025 ดังนั้นเหมือนว่าเชลซีอาจจะต้องทุ่มเงินในระดับที่ใกล้เคียงกันหรือมากกว่านั้นเพื่อดึงซาดิโอมาเน่กลับมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องมาตามแล้วว่าอนาคตของมาเน่จะเป็นยังไงต่อไปครับดูไปไม่สวยแล้วกับเสือใต้ไบเยิร์นในถิ่นอาริอันส์อารีนาครับหลังมีปัญหากับเลรอยซาเน่เพื่อนๆหลายคนก็ตีตัวออกห่างอะไรประมาณนั้นนะครับมันมีประเด็นเยอะแต่ยังไม่เปิดเผยนะครับต้องรอว่าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของกองหน้าทีมชาติเซเนกัลคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม